สวัสดีครับคุณผู้ดูคุณกำลังอยู่ในช่อง Board Korn Norn และนี่คือรายการกลไกที่เรารักครับผมเป็นรายการที่จะมาคุยเรื่องกลไกในโลกบอร์ดเกมนะครับว่ามีกลไกอะไรบ้างแล้วมันใช้งานยังไงมีการแบ่งกลุ่มยังไงแล้วเราจะดูยังไงว่าเกมที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันมีกลไกอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งมันคงช่วยเราสามารถที่จะเข้าใจตัวเราเองเนาะแล้วก็เข้าใจตัวเกมทำให้เราเนี่ยเลือกซื้อเลือกใช้เลือกที่จะเล่นมันได้ถูกวิธีได้ดีขึ้นนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้มาเจาะลึกในเรื่องของกลไกที่เรียกว่า Racing หรือว่า race ครับก็คือการแข่งการวิ่งแข่งนะการวิ่งแข่งนะครับ คือเริ่มต้นน่ะ มันเริ่มจากงาน TIBM เว้ยผมไปเล่นเกมเกมหนึ่งมาก็คือในรูปเลยฮะมันคือเกมนะครับ Run Zombie Run นะครับของ เป็นเกมคนไทยเนาะซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการเปิด pre อยู่นะครับ นี่ครับ Run Zombie Run นะฮะราคาตอนนี้น่าจะ 1,400 กว่าบาทนะ เป็นเกมที่ว่าด้วยธีมของการวิ่งหนีซอมบี้ครับนี่คือผู้เล่นแต่ละคนที่จะวิ่งไปข้างหน้านะครับแต่มันจะตันแค่ตรงเนี้ยในกรอบอะคริลิกเนาะก็จะวิ่งไปวิ่งมาในช่องซ้ายขวาบนล่างพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่การวิ่งไปข้างหน้าเนาะมันเป็นการเหมือนวิ่ง สลับหาจุดที่แบบว่าหนีซอมบี้ซะมากกว่า แล้วก็มีซอมบี้อยู่ด้านหลังนี้ฮะ ประเด็นก็คือว่าดีไซเนอร์อธิบายผมว่านี่คือเกม Racing เว้ยซึ่งผมก็คิดว่า ผมเจอหลายคนพูดถึงคำว่า Racing มาบ่อยเนาะแล้วก็ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยสับสนในเรื่องของคำว่า Racing ว่าเกมแนวไหนถึงจะเป็น Racing เนาะแล้วหลายๆครั้งเนี่ย เวลาเราพูดถึงคำว่า Racing เนี่ย วิธีการภาพในหัวที่จะสื่อสารมันอาจจะแตกต่างกันแล้วกันก็เลยคิดว่าวันนี้อยากจะมาเจาะลึกนะครับมาคุยให้ฟังว่าเป็นยังไงครับซึ่งในเกมเกมนี้ก็จะเห็นว่าตัวผู้เล่นเนี่ยมันไม่ได้วิ่งเป็นลู่ไปข้างหน้าเนาะมันไม่ได้วิ่งแข่งแบบนั้นแต่มันจะเป็นการวิ่งไปมาในตัวของตารางเว้ยผมก็เลยมองว่าอันเนี้ย น่าจะถ้ามองในเชิงกลไกนะ อันนี้น่าจะเรียกว่าเป็น grid movement ขยับไปขยับมาในตัวของตารางเดิมมากกว่ามันไม่ได้วิ่งเป็นลู่ข้างหน้าแล้วมันไม่ได้แบบว่ามีเส้นชัยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคครับ แต่เดี๋ยวจะมาเจาะลึกว่าจริงหรือไม่จริงแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่า research ที่ทำมามันมีอะไรบ้างนะครับโอเคเริ่มกันเลยดีกว่า คำว่านะครับ racing วันนี้ขอ ใช้เว็บมาตรฐานชาวโลกนะก็คือ Board Game Geek อีกแล้วนะครับใช้เกม Formula D แล้วกันไม่ได้ต้องการดูเกมนะแต่จะดูตัวของ classification ครับก็คือการจัดอันดับจัดกลุ่มนะครับของเกมนี้ครับ มันมี2อย่างที่น่าสนใจ1ก็คือกลุ่มที่เรียกว่า category ก็คือแนวเกมมีเกมมันเป็นแนวเกมอะไรนะเขาบอกว่าเป็นเกมแนวสปอร์ต แล้วก็เป็นเกมแนว racing ครับ นี่คือคำว่าแนวนะ ซึ่งมันจะแยกจากคำว่า mechanism หรือว่ากลไกใช่ไหมกลไกครับเขาบอกว่า เป็นแบบ race มันแยก2ตัวเว้ยก็คือถ้ามองความเป็นแนวเกมเนี่ยมันใช้คำว่า racing นะครับมันใช้คำว่า racing ก็คือเป็นเกมแนวแข่งรถอะพูดง่ายๆเพราะว่า racing เนี่ยในความรู้สึกของฝรั่งก็คือ เกมที่มันมีลู่โดยเฉพาะถ้าลู่ที่มันแบบวนกลับมาที่เดิมเป็น loop วิ่งเป็นรอบๆได้นะครับแล้วก็มีเรียกว่าเป็นพาหนะหรืออะไรบางอย่างอาจจะเป็นเกมแข่งเป็นแบบรถยนต์รถซิ่งนะครับเป็นมอไซค์เป็นจักรยานหรือว่าแม้กระทั่งเป็นม้านะครับจริงๆม้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งของที่แบบว่าคุ้นเคยกันเนาะในโลกใบนี้นะครับก็คือการแข่งม้าเว้ยทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าแนวเกม Racing หรือเกมแนวแข่งรถได้เลยเว้ย อันนี้คือเรียกว่าเป็นกลุ่ม old traditional แล้วกันนะครับก็คือเป็นกลุ่มอนุรักษ์นิยมนะครับก็คือพวกนี้คือเป็น racing เว้ยทีนี้ก็จะมีคำถามต่อมาครับว่าแล้วถ้าเกิดเป็นเกมที่จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายมันไม่ใช่จุดเดียวกันล่ะนะเริ่มต้นที่อาจจะหน้าถ้ำเนาะแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในถ้ำครับสุดท้ายเนี่ยก็ไปจบที่อีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยถือว่าเป็น racing หรือเปล่าคนที่วิ่งเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าวิ่งให้เร็วเนาะแต่ว่าต้องปีนผ่านอุปสรรคต่างๆเนาะเป็นการเดินผ่าน trail อย่างเงี้ยจะถือเป็น racing หรือเปล่าเว้ย อันเนี้ยผมมองว่าแล้วแต่ละกัน <laughs> แล้วแต่มันเหมือนกับเป็น modern racing อ่ะก็คือ ถ้าเกิดคุณ ยังรู้สึกว่ามันก็เป็นการแข่งกันไปถึงจุดหมายและเป็นการผ่าน track เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะพูดได้อย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นQuest for El Dorado เนาะก็จะมีลักษณะของธีมที่มันไม่ได้เป็นการแข่งในลู่เนาะแต่มันเป็นการผ่านอุปสรรคต่างๆอ่ะ แต่ถ้าภาพรวมถามว่าใช้ได้ไหม ผมมองว่าถ้าเกิด feeling มันยังเป็นการ keep moving ไปข้างหน้าแข่งกันวิ่งเนาะไปตาม track เนี่ยแล้วธีมมันคือแบบใครเร็วสุด มันยังใช้ได้ในเชิงของแนวนะ ยังไม่เข้าเรื่องเรานะ โอเคครับ ทีนี้กลับมาเว้ยถ้ามองทางฝั่งของ mechanic ครับมันมีคำหนึ่งใช้คำว่า race ซึ่งผมคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่อง mechanic ที่เรียกว่า race แต่เราใช้คำว่า racing ก็เลยทำให้เข้าใจผิดนิดนึงเนาะ แต่วันนี้จะขอพูดในเชิงของกลไก race หรือว่าในวงเล็บนะครับที่เรารู้จักกันในชื่อว่า racing นี่แหละนะครับ ว่ามันคืออะไรเว้ย race ตัวนี้นะครับเขาว่ากันด้วยเกมนะครับที่ มันจะมี จุดมุ่งหมายอะไรบางอย่าง เป็น trigger ในเกม ถ้าเกิดใครก็ตามที่ไป trigger ตรงนั้นได้เนี่ยเกมจบทันทีผู้นั้นเป็นผู้ชนะ นึกออกไหมอาจจะมี track เนี่ยจะมี track อะไรบางอย่างอาจจะเป็นการเดินเป็นรูปปกติก็ได้นะครับแล้วก็ใครถึงเส้นชัยก็ถือว่าชนะ ซึ่งถามว่าไอ้พวกเกมรถแข่งที่เป็น racing เนี่ยมันใช้กลไก race ไหม คำตอบคือใช้ครับใช้เลยมันมาด้วยกันเพราะว่าไอ้พวกเกมรถแข่งเนี่ยใครเข้าเส้นชัยก่อนมันคือผู้ชนะไงก็คือมันใช้ตัวเส้นชัยอ่ะเป็นจุด objective เป็น checkpoint อ่ะ checkpoint นี่คือใครเข้าก่อนชนะเลยจ้าและหลายๆเกมเนี่ยต่อให้แบบว่าระหว่างเกมนะครับคุณสามารถที่จะอัพตัวของรถได้รถคันนี้จะวิ่งเร็วขึ้นจะเข้าโค้งดีขึ้นหรือว่าเก็บข้าวของมาเยอะเลยเก็บเงินมาเตรียมจะซื้อของเก็บตัวโอ้โหโน่นนี่นั่น ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนเข้าเส้นชัยก่อนนะครับเขาชนะนะเว้ย เขาไม่แคร์ว่าใครจะสวยงามแค่ไหนรถคุณจะเหมือนเรือแห่แค่ไหนคุณจะมีพริตตี้นั่งในรถมากแค่ไหนนะครับใครเข้าเส้นชัยก่อน trigger ชนะเลยเว้ย นี่คือ racing ที่เป็นกลไกครับ มันจะมักจะมาพร้อมกับตัวของเกมแข่งรถหรือพวกเกมแข่งลู่ต่างๆนั่นแหละเพราะว่าใครเร็วที่สุดเป็นผู้ชนะ ดังนั้นครับไอ้ถ้าเป็นเกมที่เป็นรถแข่งเป็นลู่เป็นวิ่งผ่านภูเขาอะไรเงี้ยคุณก็จะเห็นภาพง่ายใช่ไหมเพราะว่ามันมีจุดสุดท้ายเป็นเส้นชัยไงแต่ทีนี้ครับมันก็จะมีเกมอีกจำนวนหนึ่งใช่ไหมที่มันจะมี trigger จบเกมแบบนี้เว้ยก็คือ ใครแตะ objective อะไรบางอย่างเสร็จก่อนเนี่ยชนะไปเลยเว้ย ยกตัวอย่างเช่นนะครับเกมล่าสุดที่ยังเป็นกระแสตลอดนะครับก็คือ Dune Imperium ถูกไหมก็คือมันมี track Victory Point ใครในรอบนั้นเนี่ยไปแตะ Victory Point ได้ปุ๊บเนี่ย เรียกว่าเกือบจบแล้วกันเพราะว่ามันจบให้มันบังคับจบในรอบนั้นแต่ว่าก็คือมันเป็น trigger จบอะและส่วนใหญ่คนที่ทำได้ก็มักจะ ใกล้ๆกับคนนั้นแหละมักจะเป็นคนที่ชนะนะครับหรือ เกม war แบบป่าเถื่อนเกมหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Root <laughs> เกมนี้ก็เป็นเกมที่ ใช้การ trigger จบเกมแบบนี้ก็คือว่าแต่ละเผ่าอาจจะมีวิธีการได้แต้มต่างกันแต่ว่าแต้มเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันแตะ checkpoint ปุ๊บเนี่ยก็คือ จบในรอบนั้นถูกไหม นั่นเท่ากับว่า นี่คือเกมประเภทที่ใช้ mechanic race ครับก็คือมันจะมี track หนึ่งที่ trigger จบเกมเลย คุณฟังให้ดีนะมันไม่สำคัญนะว่าระหว่างเกมอ่ะคุณไปเก็บแต้มเก็บเงินไปสร้าง engine track อื่นมากมายอะไรนะเขาไม่แคร์นะ เขาแคร์ว่า ใครไปแตะไอ้ track เนี่ย track ที่มันเป็น track จบเกมได้อ่ะจบเกมเลย แน่นอนว่าไอ้ track อื่นนะครับไอ้พวก engine อื่นที่คุณสร้างเนี่ยมันก็ช่วยคุณเนี่ยเก่งขึ้นแหละอาจจะทำให้คุณไปถึง track สำคัญเนี่ยก่อนใครเนาะแต่มันไม่นับถูกไหมพวกนี้มันเป็นแค่เหมือนกับเป็นกิ่งก้านเป็นแค่สาขาย่อยนะแต่คุณเน้นแค่ตัวของไอ้ตัวแกนหลักไว้ก็คือ track victory point track เดียวครับผม ซึ่ง อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดความสับสนง่ายเว้ย เพราะว่ามันจะมี mechanic อื่นนะครับที่มัน อาจจะดูคล้ายกับว่ามันคือ racing แต่มันไม่ใช่เว้ยเพราะว่าเวลาคุณเล่นไปหลายๆเกมเนี่ยมันจะมีวิธีการสร้างนู่นสร้างนี่ระหว่างเกมอ่ะแล้วการสร้างนู่นนี่นั่นเนี่ยมันช่วยคุณชนะตอนปลายเกมนะครับคุณก็เลยคิดว่าอ๋อถ้าเกิดว่าเกมประเภทที่คุณสร้างนู่นสร้างนี่ระหว่างเกมแล้วคุณเก่งขึ้นคุณทำ action เดิมแล้วมันได้ของมากขึ้นคุณเก็บอะไรได้มากขึ้นเร็วกว่าชาวบ้านเร็วกว่าชาวบ้านนั้นจบเกมฉันได้แต้มเยอะกว่าชาวบ้านนั่นแปลว่านี่คือ racing สิเพราะว่าใครทำเร็วระหว่างเกมเนี่ยสุดท้ายมันมีผลให้คุณชนะตอนปลายเกมนี่นา แต่เปล่าครับมันไม่ใช่เว้ย เพราะนั่นมันคืออย่างอื่นนะครับทีเนี้ยผมจะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามีอะไรบ้างที่คุณอาจจะ คุ้นๆว่ามันใช่แต่มันไม่ใช่นะหนึ่งครับ milestone milestone คำนี้ใช้บ่อยครับ milestone คืออะไรครับ คือชื่อเกม milestone ไม่ใช่ เดี๋ยวปิดก่อน มันคืออะไรเดี๋ยวนะ ให้ดูเกมนี้ Terraforming Mars นะครับเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ใช้คำนี้ได้ ตรงตัวมาก เพราะมันจะเป็นคำว่า milestone เลยเดี๋ยวนะ นี่คือบอร์ด Terraforming Mars ครับ ในบอร์ดนี้คุณจะเห็นว่า เฮ้ย ไม่เห็น ยิบหายเดี๋ยวนะ อย่างนี้ อ้าว เดี๋ยวนะ ปิดยังไง Milestone นะครับ ให้ดูรูปบอร์ดไอ้ตรงมุมซ้ายล่าง จะมีคำว่า Milestone เว้ย Milestone คือระบบที่ว่า ถ้าเกิดมีของอะไรบางอย่าง จุดเนี้ย ถ้าเกิดว่ามีคนมาทำนะครับ ทำได้สำเร็จเป็นคนแรกเนี่ย จะได้โบนัสมากกว่าคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณสร้าง ตัวของต้นไม้นะครับ ได้วางต้นไม้3 tile ก่อนคนอื่น คุณมารับไปเลยจ่า7แต้ม คนที่2ที่ทำต้นไม้3ต้นได้จะได้3แต้ม คนที่เหลือทำต้นไม้ได้ก็ทำไป แต่คุณไม่ได้โบนัสเพิ่มแล้วจ้า นี่คือ milestone ครับ ก็คือใครทำได้เร็วที่สุดอะ ในอะไรบางอย่างเนี่ย คุณจะได้ของเพิ่ม ได้โบนัสเพิ่ม ได้อะไรบางอย่างเป็น benefit มากกว่าคนอื่น ทีเนี้ยหลายๆเกมอะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเกมที่ milestone เยอะนึกออกไหม คุณทำ milestone เสร็จก่อนชาวบ้านไป5อย่างเนี่ย คุณได้แต้มโบนัสเพิ่มเต็มเลย และสุดท้ายตอนปลายเกมเนี่ย ยังไงคุณก็ชนะเว้ย คุณเล่นบ่อยคุณก็เข้าใจว่า อ๋อ นี่ไง racing แน่เลย เป็นเกมแนว racing เพราะว่าคุณอัพ track ต่างๆ แล้วคุณได้โบนัสเพิ่มเป็น milestone พวกนี้ไง คุณก็เลยเป็นแบบ racing ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ นี่คือ milestone ครับ มันไม่ใช่ racing เพราะ racing หลักๆของมันเลยก็คือว่ามันจะต้อง trigger จบเกม และการจบเกมนี้จบโดยที่ไม่แคร์พวกโบนัสต่างๆเว้ย แต่มันแคร์คนที่ trigger จบเกมคนนั้น นะ อันนี้คือ milestone นะครับ อย่างที่1นะ อย่างที่2ก็คือพวก อันนี้ผมไม่มีตัวอย่างเป็นรูปอะแต่ให้นึกภาพความเป็นไอ้นี่ละกัน ความเป็น engine building หรือผมขอรวมกับ tech tree แล้วกันนะครับ ก็คือไอ้พวกกลุ่ม mechanic ของเกมที่เวลาที่คุณทำอะไรบางอย่างนะครับ แล้ว สมมุติว่าคุณทำ action ตัดไม้แล้วกันนะครับ คุณจ่าย1 action ตัดไม้คุณได้ไม้1ชิ้นนะครับ แต่ระหว่างเกมนี่มันมีการสร้าง engine มีการสร้าง tech tree อะไรบางอย่างเนาะที่แบบทำให้การตัดไม้คุณมันแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ตอนต้นเกมเนี่ยคุณจ่าย1 action คุณได้ไม้1อันจาก action ตัดไม้เนาะ ระหว่างเกมพอคุณไปสร้างโรงเลื่อย คุณแบบอาจจะไปอัพค่าตัวละครให้แบบกล้ามเนื้อแข็งแกร่งขึ้น คุณไปอัพขวานคุณให้มันคมขึ้นนะครับ คุณกลับมาทำ action ตัดไม้ action เดิมจ่าย action เดียวเหมือนเดิม แต่คุณได้ไม้5ชิ้น ถือว่าคุณเนี่ยแบบนึกออกไหม มันเหมือนได้ไม้มากขึ้น ทีเนี้ยไอ้พวกการที่คุณจะต้องเสียเวลาในการที่จะไปปลดล็อก ความสามารถไปแบบไปเพิ่ม Tech Tree หรือไปแบบไปสร้าง Engine Building อะไรบางอย่างตรงกลางเกมเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยได้ของมากขึ้นถูกไหม คุณก็จะชนะตอนปลายเกม คุณก็เลยคิดไปว่า อ๋อ นี่ไงก็มาการแข่งกันไง ใครที่แบบไปอัพตรงกลางได้เร็วกว่า ก็ถือว่าชนะไงถูกไหม เพราะว่าทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้น แล้วพอคุณเก่งขึ้นสุดท้ายปลายเกมคุณก็ได้คะแนนมากกว่าชาวบ้านด้วย ดังนั้นการที่คุณแบบว่าไปอัพ Tech Tree เร็วกว่าชาวบ้านได้ คุณไปแบบไปสร้าง Engine ตรงกลางกระดานได้เร็วกว่าชาวบ้านเนี่ย แสดงว่าเกมเนี่ยก็คือ Racing ทุกเกมคือ Racing เพราะว่าเร็วกว่าชาวบ้านก็ทำให้สุดท้ายคุณได้คะแนนเยอะไง แต่มันไม่ใช่ Racing ครับ เพราะว่าไอเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เป็นสิ่งที่คุณทำได้ versatile อ่ะคุณจะอัพอะไรก็แล้วแต่เกมแหละว่าคุณจะแบบไปอัพ tech tree สายไหนไปสายสร้างหุ่นยนต์เหรอเป็นสายสร้างแบบสร้าง อัพทุ่งนาอัพโรงงานเพื่อจะสร้างขนมปังเหรออะไรเงี้ยมันมีทางให้คุณไปเยอะแยะเว้ยแต่มันไม่ได้ trigger จบเกม มันทำให้คุณอ่ะได้คะแนนตรงกลางกระดานมากขึ้นนะครับซึ่งคุณก็ต้องไปวัดกับชาวบ้านว่าแต่ละคนเนี่ยเขาอัพสายไหนแล้วมันจะได้คะแนนสายไหนเนี่ยคุ้มค่าที่สุดถูกไหมตาม action ที่เขาจ่ายไป แต่มันไม่ได้ trigger จบเกม ด้วย track นั้นอ่ะดังนั้นมันจะไม่ใช่ racing เว้ย ดังนั้นนะครับนี่ก็คือภาพรวมของคำว่า กลไกประเภทที่เรียกว่า racing แล้วกันนะครับก็สำหรับคนที่คาใจนะว่าเอ๊ะแล้วตกลงว่าฉันเล่นเกมนี้เนี่ยฉันอัพ track นู่นอัพ track นี่สร้างตัวละครเร็วกว่าชาวบ้านเนี่ยนับเป็น racing หรือเปล่าเพราะว่าเอ๊ะมันก็เร็วกว่าชาวบ้านถูกไหมการเร็วกว่าก็แปลว่าทำให้เราชนะได้ใช่ครับคุณชนะแต่ว่ามันไม่ใช่กลไก racing ไงและมันก็ไม่ใช่แนว racing ด้วยเพราะมันไม่ได้แข่งรถนะฮะ สรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือ racing นะครับ1แนว racing แนวแข่งรถแนวแข่งม้าแนววิ่งแข่งกันนะครับแนว racing 2กลไก racing หรือกลไก race แล้วกันนะครับ ก็คือกลไกที่ว่าด้วยการ ที่ถ้ามี การเข้าถึง objective อะไรบางอย่างเนี่ยมันตัดจบเลยเว้ยและไม่สำคัญว่าใครจะอัพอะไรมาเท่าไหร่คะแนนเท่าไหร่เงินเท่าไหร่นะครับคนที่ทำ trigger อันนี้ได้เนี่ยมักจะเป็นคนที่ชนะเลยนะครับ ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าบางเกมอ่ะมันตัดจบใครได้ trigger ไปถึงเส้นชัยชนะเลยแต่บางเกมเนี่ยมันจะร้อยครบรอบเว้ยอ่ะให้ทุกคนเล่นจนครบรอบนะแล้วมาดูว่าใครล้ำไปเท่าไหร่อ่ะนึกถึง Flame Rogue อย่างนี้เนาะก็คือมาดูว่าเอ๊ะพอจบรอบแล้วไอ้คนที่มันพุ่งไปอาจจะเลยเส้นชัยไปไกลเท่าไหร่อย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นผู้ชนะอ่ะก็แล้วแต่นะครับแต่ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมก็มานี้ครับ สำหรับช่องนี้ถ้าเกิดใครเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับนี่คือช่อง Board Korn Norn เป็นช่องที่จะคุยเรื่องของบอร์ดเกมเรื่องของ Tabletop RPG นะครับเรื่องของการรีวิว overview unbox แล้วก็ blah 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 นะครับใครสนใจก็ติดตามกันได้ครับผมก็มานี้ไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ